สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัรยลักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคัติยราชนารีจะเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่6ถึงวันที่18พฤษภาคมพุทธศักราช2567ในการเสด็จเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวลัยลักษณ์อัคราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตรวรคัติยราชนารีจะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงานด้านการพัฒนายาณสำนักงานกำกับดูแลายาแห่งชาติจีนและสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนกรุงปักกิ่ง และทรงหารือกับกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งสาธาร,รณรัฐประชาชนจีนเพื่อเตรียมการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ50ปีในปีพุทธศักราช2568อีกทั้งจะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงานด้านการพัฒนาวัคซีนที่ใช้กับสัตว์ณบริษัทเยไบโอไบโอเอนจิเนียริ่งจำกัดเมืองชิงเต่านอกจากนี้จะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงานด้านการพัฒนายาชีววัตถุณบริษัทอูซี่ไบโอโรจิกจำกัด และงานวิจัยด้านเคมีและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติณสถาบันแมทริเรียเบดิก้าแห่งเซี่ยงไฮ้ภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนนครเซี่ยงไฮ้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคัติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันจันทร์ที่6พฤษภาคมพุทธศักราช2567เวลา10นาฬิกาและจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันเสาร์ที่18พฤษภาคมพุทธศักราช2567เวลา19.20น,นจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง5พฤษภาคม2567สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต,ต่างๆดังนี้วันนี้เวลา13นาฬิกา34นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสเสด็จออกนวังสุขโขทยัย พระราชทานพระวะโรกาสให้ศาสตราจารย์บดิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายเกียรติบัตรนิสิตเก่าเกียรติยศคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยทั้งนี้ในการประชุมคณะกรรมการบริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครั้งที่1ทับสองเมื่อวันที่31มกราคม2567 มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานถวายเกียรติบัตรนิสิตเก่าเกียรติยศคณะศิลปกรรมศาสตร์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวาระเฉลิมฉลอง40ปีแห่งการสถาปนาคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยและเพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณในวงวิชาการให้ผู้อื่นจเจริญตามเบื้องพระยุค,คลบาท กับทั้งเพื่อเป็นเกียรติยศและสิริมงคลแก่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยสืบไปเวลา14นาฬิกาส7นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสเสด็จไปอาคารศูนย์สุขภาพและกีฬาโรงยิมชั้น4ี่มหาวิทยาลัยราชพัฒสวนสุนันทาเขตด,ดุสิตทออประเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ภาคไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคกลาง ซึ่งโครงการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถผู้นำชุมชนหรือคณะกรรมการกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปหรือกลุ่มอาชีพในการนำแนวคิดสมัยใหม่มาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชนไทยให้สามารถแข่งขันในตลาดสากลและมีองค์ความรู้สามารถเป็นวิทยากรแกนนำในการถ่ายทอดสู่คนอื่นในชุมชนได้ โดยการน้อมนาแนวพระดําริผภาไทยใส่ให้สนุกมาส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาภาไทยและงานหัตกรรมชุมชนเพื่อให้ไรายได้กลับสู่ชุมชนโดยมีผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอทอปจากจังหวัดต่างๆนําผลิตภัณฑ์ภาไทยและงานหัตกรรมภูมิปัญญาชุมชนมาจัดแสดงอาทิผ้าทอใยบัวหลวงจากกลุ่มพัฒนาเส้นใยและผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากใยบัวหลวงจังหวัดปทุมธานีที่นําเส้นใยจากก้านดอกบัวหลวงมาดึงเส้นใยให้ยืดออก และบิดเป็นเกลียวเพื่อนำมาใช้ในการทอร่วมกับเส้นใยและใช้สีธรรมชาติมาผลิตเป็นผืนผ้าแล้วแปรรูปเป็นเสื้อผ้าและกระเป๋าผ้าด้านมือจากกลุ่มหัตกรรมผ้าด้านมืออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมทอมือทําให้เกิดสีและลวดลายใบไม้จากพืชพื้นถิ่นหรือที่เรียกว่างานอีโคโปริน์ผสมผสานกับลวดลายพระราชทานป่าแดนใต้ผ้าทอมือใยอ้อยสาวตม จากกลุ่มผ้าทอบ้านหนองโกวิทจังหวัดสระแก้วที่นําใบอ้อยมาทําเป็นใยและทอเป็นผืนผ้าย้อมด้วยสีธรรมชาติและทําให้นุ่มด้วยการหมักกับน้ําสาวต้มคือดินจากคลองในหมู่บ้านโดยการพัฒนาต่อย,ยอดผลิตภัณฑ์ได้ช่วยลดภาวะโลกร้อนจากเดิมที่เกษตรกรจะต้องตัดอ้อยด้วยวิธีการเผา ผ้าบาติกน้ำเต้าหู้จากกลุ่มบาติกน้ำเต้าหู้จังหวัดลบบุรีที่ทดลองนำน้ำเต้าหู้มาเขียนลายผ้าบาติกแทนการเขียนด้วยเทียนที่ต้องใช้สีเคมีสังเคราะห์โอกาสนี้พระราชทานพระวะโรกาสให้สมาชิกจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปะชีพผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเฝ้าถวายการบ้านซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เมื่อครั้งเสด็จไปทอดประเนตรงานนิเทศกาลเมื่อปี2566อาทิตย์ ผ้าปักของสมาชิกโรงฝึกศิลปาชีพบางไสที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติการปักมีความละเอียดดีแต่ผ้าบางผืนอาจไม่เหมาะกับชิ้นงานซึ่งได้พระราชทานคำแนะนําเพิ่มเติมให้ทําลวดลายให้เด่นชัดขึ้นโดยดูจากสีผ้าพื้นเป็นหลักเซรามิกของสมาชิกแผนกเซรามิกโครงการสวนป่าเฉลิมประเกียรติอาเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีพระราชทานคําแนะนําให้ปรับปรุงทรงภาชนะสีและลวดลายใหม่ แต่ยังคงเอกลักษณ์ลายนกยูงสับป,ปะรดและพึ่งส่วนงานของสมาชิกโรงฝึกศิลปาชีพบางสซได้แก่จักสารไม้ไผ่ทรงชื่นชมการใช้สีธรรมชาติและการสารกระเป๋าที่มีความละเอียดโปรดให้ทดลองทำสีอื่นๆเพิ่มรวมทั้งจักสารหญ้าลิเพาที่โปรดให้ทำเป็นดอกไม้และรูปสัตว์ต่างๆพระราชทานคำแนะนำให้ทำขนาดเล็กลงสำหรับทำเป็นพวงกุญแจห้อยกระเป๋า ทั้งนี้โปรดให้วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยและการย้อมสีธรรมชาติรวมทั้งดีไซเนอร์ชั้นนําของประเทศให้คําแนะนําที่เป็นประโยชน์ทั้งเรื่องการผลิตเส้นใยและการย้อมสีธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการต่อย,ยอดผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมตามเทรนแฟชั่นร่วมสมัยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดและการสร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมสู่ตลาดสากล จากนั้นท่อประเนการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกมูลนลิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าศิริก์พระบรมราชินีนาถรวมทั้งงานหัตถกรรมซึ่งได้นำวัสดุที่มีอยู่มากในพื้นที่มาพัฒนาต่อย,ยอดให้เกิดมูลค่าได้แก่กระเป๋าเชือกมัดฟางไลฟ์สไตล์และกระเป๋าเชือกมัดฟางจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพชรน้ำหนึ่งจังหวัดสระบรุรีกระเป๋าผ้าลายสารไม้ไผ่าจากลายเอสผสมผสานลายดอกปีบ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสหแสงชัยเสือลำแผนบ้านคอจังหวัดปราจีนบุรีและกระเป๋าสารจากผักตบชวาจากกลุ่มหัตกรรมจากสารตำบลวัดละมุดจังหวัดนคนปรปฐมภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการการแสดงและสาธิตศิลปะหัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิน่นการจักสารด้วยไม้ไผ่โดยศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสารด้วยไม้ไผ่อำเภอ,เพ,อพนัสนิคมจังหวัดชนบุรีซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี2521 เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับงานหัตกรรมจากสารไม้ไผ่และเป็นแหล่งรวบรวมช่างฝีมือหัตกรรมจากสารไม้ไผ่ที่สืบทอดผลงานจากรุ่นสู่รุ่นจนเป็นที่ยุติจักรู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศและนิทรรศการผ้าไทยละอัตลักษณ์จากจังหวัดภาคกลางจํานวน16จังหวัดเช่นผ้ามัดหมี่ลายพิกุลวังนารายจังหวัดลบบุรีผ้าลายมะยงชิดจังหวัดนครนายกผ้าลายแตงโมจังหวัดเพชรบุรีและผ้าสิ้นตาจังหวัดราชบุรี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวราวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาธิตยาทรกิติคุณวันที่5พฤษภาคม2567 พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณระสุลเมื่อวันที่5พฤษภาคมพุทธศักราช2527เป็นพระธิดาพระองค์เล็กในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาภรไว้เลยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัดวรรคติยาราชนารีโดยทรงมีความผูกพันอย่างมากกับพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสิริพาจุทาภรพระเชษฐภคินีทั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นพระไทยในการปฏิบัติพระกรณียกิจ แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่พระองค์ทรงเปี่ยพระภาคินัยและทรงแบ่งเบาพระกรณียกิจของพระมารดาในการทำานบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและการดำเนินงานด้านการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรในโครงการเกษตรตัวอย่างในพระดาริจังหวัดสุรินเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนชาวไทยอย่างยั่งยืนโดยทรงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในโครงการเกษตรส,สวนพระองค์ด้วยทรงมีพระประสงค์ช่วยเหลือรัษฎรในจังหวัดสุริน์เพื่อเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้การเกษตรและถ่ายทอดวิชาการทางการเกษตรที่หลากหลายยั่งยืนและถาวรทั้งยังเป็นการพัฒนาอาชีพหลักและสร้างไรายได้จากอาชีพเสริมรวมถึงงานส่งเสริมงานหัตถกรรมท้องถิ่นให้รัษฎร โดยทรงพัฒนาที่ดินบ้านระสายจำนวน18ไร่เป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรอธิฉิยาทรแต่เดิมเป็นพื้นที่ทำนาอย่างเดียวต้องอาศัยน้ำฝนในการทำนาบางปีฝนทิ้งช่วงทำให้ผลผลิตตกตำ่ำให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ทั้งด้านการจัดการดินน้ำการปรศุสัตว์และการประมงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่ตลอดจนทรงมุ่งเน้นการพัฒนาที่ไม่ทำลายธรรมชาติ อาศัยและพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันซึ่งทรงติดตามการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องต่อมามีพระดำริให้เปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรอุติยาธรด้วยทรงมีพระประสงค์ให้เป็นโครงการพิเศษและเป็นโครงการต้นแบบด้านการเกษตรอย่างครบวงจรโดยกรมชลประทานได้สนองพระดำริถวายพื้นที่จำนวน376ไร่ บริเวณอ่างเก็บน้ำอําปุนตำบลเทนมีอเภมืองสุรินทร์จสุรินเพิ่มเติมและประธานชื่อว่าโครงการแสลอธิติยาเมื่อวันที่24พฤษภาคมพุทธศักราช2560ภายใต้การกำกับของโครงการเกษตรอธิตยาทรเพื่อจัดตั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้กับนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนสามารถสร้างไรายได้ในการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรและสินค้าแปรรูปในท้องถิ่นเกิดการสร้างงานสร้างไรายได้รวมถึงการก่อให้เกิดการพัฒนาเครือข่ายองค์ความรู้ของเกษตรกรนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีภูมิปัญญาและเทคโนโลยีการเกษตรแก่นักท่องเที่ยวและผู้สนใจสามารถนำความรู้กลับไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสารณาที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่4พฤษภาคม2567ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเสบียงบุญระหว่างวันที่1ถึง7พฤษภาคม2567ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และแอ p Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ